สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับผมช่างกดนะครับผมในช่องช่างกด DIY นะครับผมวันนี้ก็ จะพา FC นะผมหรือท่านผู้ชมนะครับผมมาดูวิธีการทำลวดครับผมว่าทำยังไงนะครับผมให้ลวดแข็งแรงนะครับผมไปดูครับ ก็นี่นะผมเป็นลวดที่เราใช้มัดของทั่วไปปกตินะครับผมแบบนี้นะครับผมนี่ เวลาเราจะไปยึดของนะครับผมหรือจะไปห้อยของเนี่ยก็ยึดได้ไม่เยอะนะผมก็อันนี้จะมาบอก FC นะผมหรือท่านผู้ชมนะผมที่ไม่รู้ว่าลวดนั้นก็สามารถรับน้ำหนักได้เยอะนะครับผมสำหรับถ้าทำแบบนี้นะผมนี่อ่ะ ผมจะทำให้ดูเลยนะผมเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับผมว่าลวดแบบนี้ครับผมรับน้ำหนักได้จริงๆนะครับผมอันนี้คือใช้ความยาวแค่ไหน ก็ เลือกเอาเลยนะครับผมนี่ หลังจากนั้นก็ตัดนะครับผมนี่ตัดเสร็จปุ๊บ ถ้าเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับปกติมันจะขาดง่ายเวลาเรามัดอะไรแน่นๆเนี่ยมันจะขาดง่ายใช่ไหมครับผมก็ ทำการแบบนี้นะครับผมนี่ทบครึ่ง มาแบบนี้นะครับผมวิธีนี้นะครับผมส่วนใหญ่เขาจะใช้ในการทำพวก ลวดร้อยนะผมฝ้าทีบาร์นะผมหรือฝ้าแขวนนั่นเองนะผมนี่แบบนี้ นี่ครับผมนี่วิธีก็ง่ายๆนะครับผมสว่านหนึ่งตัวนะครับผม ขาดให้แน่นนะครับผมนี่แล้วก็จับนะครับผมจับนี้ให้แน่นนี่ค่อยๆกดสว่านนะครับ
อ่า
นี่
อ๋อ
มันจะเป็นเกลียวแบบนี้นะผม
ไหนเกี่ยวยังไงพี่กด
นี่นะผมจะเป็นเกลียวแบบนี้สวยนะครับผมนี่ เราสามารถห้อยนะผมเป็นฝ้าปกติเขาจะทำในการพวกฝ้าทีบาร์ฝ้าแขวนนะผมแบบนี้นี่นะผม สองเส้นก็แข็งแรงนะครับผมหรือจะ3เส้น4เส้นก็ได้นะครับผมนี่อันนี้นะผมสามารถเอาไปดัดแปลงนะครับผมเป็นตัว แขวนกระถางต้นไม้ก็ได้นะครับผมนี่แบบนี้นะ
มันจะอยู่แน่นกว่าใช่ไหมพี่กด
เดี๋ยวผมจะลองห้อยจักรยานที่มีน้ำหนักเยอะๆให้ดูเลยนะผมว่ามัน รับน้ำหนักได้จริงหรือเปล่านะครับ ผมนี่ นะครับผมก็เป็นจักรยานนะผมนี่เดี๋ยวผมทำการมัดเลย มัดแบบนี้เลย นี่นะผมเห็นนะว่ามันจะแข็ง แล้วมันเป็นเกลียวแบบนี้นะผมเวลาเราห้อยน้ำหนักอะไรแบบนี้มันจะไม่ค่อยรูดนะครับผม นี่มีตะขอนะครับผมเนี่ยผมทำเป็นแบบตะขอไว้คือผมเอามือหนึ่งไว้ นี่ แขวนให้ดูเลย นี่นะครับผมนี่ แข็งนะครับผมนี่ ไม่มี นี่นะครับผมนี่ทำแบบนี้แข็งแน่นอนครับ อันนี้นะผมเพียงแค่2เส้นนะผมนี่ ถามว่า แข็งแรงดีไหมแข็งแรงจริงนะครับผมเพราะว่าลวดแบบเนี้ย เวลาเราปั่นเขารวมกันนะครับผมเหมือนกับ ไม้จิ้มฟันอะที่ว่าเวลาเราเอาชิ้นเดียวงอก็หักแล้วนะผมชิ้นเดียวแต่ถ้าเอาเราหลายๆอันหรือเป็นคู่เนี่ยมันก็จะเริ่มหักยากนะผมหรือว่ามีความแข็งแรงขึ้นมากขึ้นนะแบบเนี้ยนะครับผม นี่นะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะผมสำหรับ ท่านที่อยากทำเป็นกระถางต้นไม้ใช่ไหมครับผมก็เดี๋ยวผมพาไปทำครับนี่ครับผมกระถางต้นไม้เนี่ยปกติมันจะใช้แบบนี้ใช่ไหมครับผมเราต้องทำการเพิ่มอีกหนึ่งเส้นนะครับผม นี่นะครับผมก็อันนี้ จะเป็น3เส้นนะครับผมก็ทำการ ตัดให้เท่ากันแบบนี้
ต้องระวังด้วย เพราะลวดมันจะดีด
ใช่ แบบนี้นะครับผมพอจับได้ตรงนี้นะครับผม ก็จะขอดตรงนี้ไว้ นี่ครับผม ตรงนี้นะครับผมจากที่เมื่อกี้เราใช้ด้านทางนี้ใช่ไหม พี่กดจะทำการเปลี่ยนด้านนะครับผม
เปลี่ยนด้าน
ใช่
ในขั้นตอนนี้ต้องไกลๆเพราะระวัง
ใช่ นี่นะครับผมเวลาเราจะยั้งเหลือไว้เนี่ยเรากะนะครับผมระยะที่จะทำการ เอาไว้แยกหรือว่าเอาไปแบ่งนะครับผมก็จะทำการจับไปตรงนี้เลยแล้วก็บิดไปนะครับผม ปั่นรวมนะครับผม3เส้นนะครับผมจะได้เป็นลักษณะแบบนี้ทางหัวจะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับผม นี่ตรงนี้ผมที่ผมหยุดไว้คืออันเนี้ยเอาไว้ห้อยแบบนี้นะผมแยกออกมา เป็นเส้นแบบนี้นะครับ
อ๋อ
นี่เอาไว้เกี่ยวกับกระถางแล้วก็ทำการมัดนะผมส่วนตะขอ เราก็สามารถงอเป็นแบบนี้นะครับผมนี่
อ๋องอห้อยได้เลย
ใช่เป็นพวกกระถางต้นไม้เล็กๆนะผมนี่แข็งแรงนะผมนี่ ก็วันนี้นะผมนำวิธีการทำลวดให้แข็งแรงนะผม2วิธีมาฝากนะผมก็สำหรับ ท่านใดนะผมชอบคลิปวิดีโอง่ายๆแบบนี้นะผมก็อย่าลืมไปช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะผมอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับผมด้วยนะผมในช่องช่างกด DIY นะผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ